พี่กันมาระยะจากกันระยะจากกันต่างคนต่างจ้วต่างคนต่างจำไหลบนเลยพี่ไหลให้มารู้ดำรู้แดงรู้เขียวรู้เหลืองรู้ชมพูกันเลยทีเดียว2 3 4
เข้าเทียบวง
นิ่งแล้ว
โอ้โหนักข่าวกลับยัง
พี่ครับเรือมันครับเที่ยวนี้มา
ไปแล้วพี่ออกมาไลแมนไปแล้ว
กลับมาก่อนได้ไหมฮะ อ๋อออกมาไลแมนไปแล้ว
ใช่
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยน่ากลัวครับในเที่ยวนี้ครับดูว่าจะเป็นใครครับทางด้านของจระเข้ร้ายสายคลองครับถ้าเป็นทางคลองต้องหลบให้เขาดูด้วยว่าพยัคฆ์สิ่งพยองคลอง16นั้นเจอใครไม่เจอครับนอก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 สุดพิโตมหาลัยไม่โดนครับแล้วมาเปิดไปผายซอยขึ้นมาเลยครับทางด้านของมหิดลน่ากลัวแล้วมันระยะ200 เมตรแล้วเปิดเพฉีกหนีไปก่อนครับจะทำยังไงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยว่าทางด้านของสามย่านเอาตัวรอดปลอดภัยหรือไม่ทางด้านของมหิดลจะสร้างเซอร์ไพรส์หรือไม่ทางหาทางด้านของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับแต่ว่าไปไปเบียดไปเสียดไปแรงแซงมาสวมเสื้อสีแดงลูก2ลูก3ลูก4ออกใครก็ได้
เอาเลยก็ออกใครก็ได้เขาบอกว่าต่างคนต่างจ้วต่างคนต่างจับต่างต่างพยายามต่างคนต่างยี่ไล่บทไล่บี้จี้กันมาพี่กันมาพี่กันมาระยะจากกันระยะจากกันต่างคนต่างจ้วต่างคนต่างจำไหลบทเลยพี่ไหลให้มารู้ดำรู้แดงรู้เขียวรู้เหลืองรู้ชมพูกันเลยทีเดียว2 3 4จะออก
ระยะสุดท้ายครับดูว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะขึ้นมาแซงจุฬาจะแซงจุฬา
แซงจุฬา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 แซง
เข้าเส้นชัย
โอ้ย
โอ้โห สุดยอด
สร้างเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับเซอร์ไพรส์โอ้โหครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหครับ
นี่ขนาดรอบตัดเชือกนะคุณชาวลิต
เนี่ยนักกีฬาเป็นไงยกมือให้กันน่ะ
สุดยอด
นี่รอบ